สวัสดีครับอูวอ วันนี้วันที่ 12 ครับมิถุนายน 2565 ครับ อันนี้คือขั้นตอนทำสีจริงครับ เราทำสีดำสีจริงแล้ว เราแยกชิ้นหมดอย่างที่คุยกัน ครับวันนี้พ่นสีจริงเมื่อเช้าล้างพร้อมอากาศดีก็พ่นสีจริงเลยครับ อันนี้เป็นสี กอซิงค์ครับสีกอซิงค์ คือหลุดร่อนแต่ก็ยากนิดนึงเพราะมันเป็นสีเกาะซิงค์ สำหรับเหล็กซิงค์หรือกัลวาไนซ์นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็ แยกครับแยกพ่น ทุกชิ้นแยกพ่นหมดเลย แยกพ่นเป็นชิ้นๆไม่พ่นรวม นะครับเสียเวลานิดนึง เสียเวลานิดนึงครับเราจะพ่นแยกเป็นชิ้นอย่างนี้ ครับ นะครับสำหรับเจ้านี้ก็ส่ง ในวันที่ 17 ที่จะถึงนี้นะครับ สีรองพื้นครับพรุ่งนี้จะพ่นสีจริงในเรื่องของเฟรม นะครับขั้นตอนการทำสีก็มีแค่นี้ครับจะให้ลูกค้าหลายคนที่เข้ามาดูว่าจะได้เข้าใจว่า งานของเรา เน้นนะครับเน้นรอยเชื่อม สังเกตรอยเชื่อมนะครับ สังเกตรอยเชื่อมนะครับ ช่างงานเชื่อมของเราเน้นคุณภาพงานเชื่อม คนที่เชื่อมงานคนที่เชื่อม งานคนนี้ก็ เป็นเด็ก นะครับอันนี้ไม่ได้เลือกดูนะครับทุกจุด ทุกจุดนะครับเลือกดูนะครับทุกจุด แถมนิดนึง ครับแถมนิดนึง แถมนิดนึง พาไปดูกำลังเชื่อมอยู่พอดีเลย อีกคันหนึ่ง ครับ วันอาทิตย์ช่างก็ไม่ได้หยุด ครับเดี๋ยวมาดูรอยเชื่อมคันหนึ่ง เริ่มจากจุดนี้เลยนะครับ นะฮะเราเชื่อมเป็นน้ำเลยรอยเชื่อมหลอมเป็นน้ำเลยครับหลอมเหล็กติดอย่างดีนะครับทุกจุด ไม่ได้เลือกถ่าย ผมจะถ่ายไล่ไปทีละจุดนะครับ อันนี้งานเชื่อม แล้ววนมาขวา และเด็กทุกชิ้นเราบากเข้าโค้งหมด อย่างที่เคยพูดไปแล้ว คราวนี้ก็อาทิตย์หน้าเหมือนกันนะฮะส่ง ปัตตานีนะครับ คิวมันลำบากนิดนึง ฝนก็ตกงานก็ทำยากตกทุกวัน นะลูกค้าเข้าใจนิดนึงครับเห็นใจนะครับเห็นใจ นะรอยบากเห็นไหมรอยบากสนิท สนิทครับทุกชิ้นใช้เวลาเป็นใช้เวลามาก ใช้เวลาต่อชิ้นนะมันเข้าสนิทได้ขนาดนี้ใช้เวลามาก เน้นทุกขั้นตอนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมอู่วอร์อยู่นะครับ สนใจก็สอบถามมา ในช่อง YouTube ของอู่วอร์นะครับ มีสาขาตรังและภูเก็ต ครับผม ครับผมสวัสดีครับ ให้ดูแค่นี้นิดนึง ทุกคันเน้นหมด โดยช่างคนนี้เป็นช่างคนเดียวที่ทำ รถสามล้อพ่วงคนนี้ อายุแค่14 ขวบนะครับ14 ปี นะครับเยาวชนไทยของเราแค่14 ปีมีความสามารถมากมาย นะครับ ครับผมสวัสดีครับ